ค่ำนี้อาเปามาหาเพื่อนนะคะ
เฮียสบายใจมากแล้วมาเล่นน้ำน้องน้ำนุ่ง
สวัสดีค่ะพบกับชาเขียวมะนาว Channel นะคะ วันนี้
มามา
อืมบ่แม่นว่าสิเฮาสิกินแต่เหล้ากินคุยสังสรรค์นี่
อาเปามาที่โรงเรียนอะไรนะ
ดง
ฮาไป
บ้านไอ้นี่คำชนดงต้อง
เป็นหมู่ มีหยังก็บอกได้
บ้านคำชนดงต้องมาหาเพื่อน
ผมบ่ได้ยากเดะ ผมบ่ยากอีหลีครับแต่ผม
เพื่อน
เพื่อนทำงาน
ก็ say hi
ผมเป็นคนมีหมู่
ก่อสร้าง
หน่อยเร็ว
สิได้ปรึกษาหลายเรื่องอยู่
โอ้ยฉันก็อายเนาะ
ปรึกษา
มาหาเพื่อนที่บ้าน
ได้เบิด
คำชนดงต้อง
คำชน
ได้หมด
นี่คือ my friend นะคะเราคบกันมาจากดงสารคือดงสารคงรู้เนาะว่าบ้านไหนเนาะ <laughs> นี่คือ my friend มีคนคนเดียวที่เราโอเคมากๆ
เรื่อง คดีความนี่บ่มักครับเพราะว่าผมอยู่กับพวกนี้มา ยี่สิบสี่ปีเนาะ แต่ผมผมบ่ได้จบกฎหมายมาดอกแต่ว่า หมู่ผมมี
และเขาความจริงอยู่กับเขามากมายเลยเกี่ยวกับคู่นั้น
อืม
ทุกคนอยากรู้ เรามีความลับอยู่กับคนนี้คำตอบอยู่กับคนนี้
เว้าโลดครับ เว้าโลด คดี
เรามาหาเพื่อน
โอเคเพื่อน
รถเป็นแบบไหนครับ
รถเขายึด
<laughs> เขาอยู่ไหนเราก็ตามเขา
โอ้ยึด ยึดเอาไป
<laughs> เราอยู่ดงสารแล้วก็อยู่ด้วยกัน
อันนั้นฟ้องว่าสวนตาย อันนั้นบ่ต้องสนเลย
<laughs> เขาอยู่นี่เราก็ตามมา
ปล่อยเลยบ่
ปล่อยเลยครับเพราะว่า
แต่มาได้พักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
กฎหมายเขา
แต่ไม่ได้ถ่ายคลิป
ผมก็
เพราะว่าเราไม่ได้เติมแบต
มันแก้ไม่ไปเรื่อยเกี่ยวกับไฟแนนซ์
แต่ก็มาไม่ไม่ไม่นานหรอกเพราะว่าเพื่อนเขาทำงานนะเนาะเพิ่งเลิกงานมาเขาเหนื่อยอะเนาะเราก็ไม่อยากจะรบกวนเพื่อนมากเท่าไหร่
แต่เจ้าก็หลุดเจ้าบ่ติดอายุ ปีครับ ต้อง
ขนาดเราอยู่เฉยๆเรายังเหนื่อยอะ <laughs> เพื่อนทำงานตาก <laughs> นัดอยากกินกุ้งเต้นกับเพื่อน
อุตส่าห์ว่าจะกินกุ้งเต้นเนาะ
แต่มันไม่มีเพราะเพื่อนทำงานเขาเพิ่งเลิกงาน
เฮียสบายใจแล้วเฮียแต่ว่าต้องโทรบอกนะล่วงหน้าผมมื้อนึง
เดี๋ยวมาจากโรงสารเดี๋ยวจะเอามาฝาก
ว่าน้อง
นะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับดงสารเดี๋ยวเขาจะเอามาฝาก
เต้นมาไว้เด้ ไปตั้ง
กินกับเหล้าขาวเป๊ะเลย
วันเสาร์
นึ่งข้าวแซ่บๆแล้วก็
อืม
เนาะ
วัน
จ้ำรส
ประมาณนี้
เสาร์เราจะมา
ครับ
อ่าวันเสาร์
วันเสาร์เราจะมาอีก
กินใส่ข้าวใส่น้ำเลยบ่แม่นว่ากินบ่กินข้าว
เดี๋ยวเราจะเอา กุ้งมาจากบ้านก็ได้
แต่เราก็มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ
กินน้ำมันตาย
เอฟ ซี
ผมบอกแล้วครับ
ไม่ได้ถ่าย
ถ้ากินเหล้าบ่กินข้าวกินน้ำนี่ตายหมด
บางที
มัน
น่าจะหายตั้งแต่ เนี่ย
เฮียว่าโอ้เฮียว่าง
ไม่เป็นไร
แต่หัววันมันจะได้เห็นโรงเรียนเห็นอะไรด้วย
มาครับมา
ไม่เดี๋ยววันเสาร์เราเราเดี๋ยวถ้าอยากเห็นใน
มี มวน ซื้อหากุ้งหาอย่างมัน
ว่าเพื่อนเรามาทำงานยังไง
กล้วยปลาได้กิน
เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูวันเสาร์
กินครับ
อ่า
หรือว่าวันที่เราจะมาอีกรอบหนึ่ง
ขาว มันจะมีพระเจ้าจะสูบทางมืออยู่ช่วง
แต่นี่เรามากัน
ครับ
มันจะมี
ค่ำๆอะเนาะ
ก้อยใส่บักส้มมันนะ
แม่นกล้วยใส่มดแดง
ว้าย ครับ
เอาอย่างสั้นเนาะ
ครับ
คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะ
เอามือเฮียว่างเลย
เพราะว่าจะเป็นคลิปที่จะส่งเข้านอนกันนะเนาะ
เป๊กเหล้าขาวเลยผมผม ผมสิดองมาดอกยา
มีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันใต้คลิปนะคะ
ผมมีอยู่
คลิปนี้เอาแค่สองสองนาทีหรือสามนาทีเนาะ
บ่บ่บ่เป็นสูตรของ ที่ผมเขาเรียนน่ะแพทย์แผนไทย
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวอาเปาก็จะลาจากเพื่อนๆไปแล้ว
ต้น แก้วหู
เพราะว่าเพื่อนๆเหนื่อยงานมาทั้งวันแล้ว
นั่นเห็นไหม
ได้
เราก็ไม่อยากจะรบกวนเพื่อนเท่าไหร่
ได้เจ้าเจ้าฮู้เลยว่าคันเว้ามานี่
งั้นคลิปนี้อาเปาขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาเปาในคลิปต่อๆไปนะคะ
ปั๊บเลยต้นนี้ กินแล้วจะบำรุง อย่างเลย แต่ว่าเรากินเทื่อละเป๊กสองเป๊ก
คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เอฟซี ที่รัก บ๊ายบาย
อันนี้ก็นำเทื่อละ
สวัสดีค่ะ
ขวดมันก็เมาเนาะนอนไตเลือด